สวัสดีค่ะ ฟรูชิลีเพจสะใภ้สวีเดน วันนี้จะพาทำ äppelmos หรือที่บ้านเราเรียกว่า แยมแอปเปิลจ้ะพี่น้อง เบิ่งที่ละค่ะแอปเปิล หลายหลายกินน้ำกับบ่ทันจ้า อันนี้เฉพาะที่เขาโลนลงพื้นดินนะคะเนี่ย เขายังบ่ทันได้เก็บจากบนต้น เดี๋ยวคลิปหลังจะถ่ายทำให้เบิ่งเนาะ มาเบิ่งกันค่ะว่าเขามีขั้นตอนทำอย่างไรบ้างนะคะ äppelmos หรือแยมแอปเปิลนะคะ ค่ะ เราก็เริ่มจากล้างแอปเปิลให้สะอาดก่อนเนาะค่ะเนาะ เลือกแอปเปิลมา ล้างให้สะอาดเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเอาทำจะทำการปอกเปลือกจ้ะพี่น้อง จ้ะเราก็จะ ใส่มีดปอกเปลือกผลไม้นะคะ ตรงไหนที่เขามี รอยดำรอยซ้ำสีน้ำตาลเขาก็จังใส่มีดตัดออกจ้ะนี่เนาะเขาปอกเปลือกเข้าก่อนค่ะ ปอกเปลือกให้หมดเลยนะคะ เพราะเปลือกเขาแข็งค่ะด้านนอก นี่ค่ะ ใส่มีดที่เขาปาปอกเปลือกผลไม้หรือปอกไอ เปลือกมะละกอนั่นแหละจ้ะตามสะดวก นะคะ นี่จ้ะหรือใครบ่มีมีดเปลือกอ่าปอกเปลือกผลไม้ก็ใส่มีดธรรมดาได้จ้ะแต่มันจะช้าหน่อยจ้ะเพราะว่าเราเฮ็ดจำนวนมากค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนตอนหั่นนะคะ ค่ะตอนนี้ เราก็จะหั่นอ่าที่เป็น อ่าสีดำๆสีน้ำตาลทิ้งนะคะเพราะว่าอันนี้คือเขา เขาหล่นลงมาจากต้นค่ะมันก็จะมีรอยช้ำแน่เนาะเวลาเฮาเขาไว้ตอนที่เฮายังบ่ทันได้ ทำการแปรรูป ค่ะวิธีการหั่นเฮาก็จะหั่นเขาเป็นชิ้นบางๆนะคะพอประมาณแล้วก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าจ้ะ นี่นะคะก็ประมาณนี้จ้ะ คือหั่นเป็นลูกเต๋าก็คือเวลาเฮากวนเขาเขาจะได้สุกง่ายจ้ะ นี่นะคะบางๆพอประมาณแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ ขนาดก็บ่ต้องพอดีเป๊ะนะคะเพราะว่าเฮาก็จะเอาไปกวนเดี๋ยวเขาจะเละค่ะ นี่นะคะนี่ลูกชายทำได้สักพักแล้วจ้ะ แล้วก็เฮาก็เก็บรวบรวมไว้ในไอ ในโถนะคะในอ่างผสมก่อนค่ะเดี๋ยวเราค่อยเอาไปเทลงในหม้อสำหรับกวนจ้ะนี่เนาะ นี่ละค่ะ เขาก็จะหั่นแบบนี้ไปจนเท่าจำนวนหรือปริมาณที่เขาจะทำวันนี้จ้ะ นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ จ้ะขออนุญาตทำต่อให้หมดเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยจ้า แอปเปิลที่หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ในหม้อค่ะ ใส่ในหม้อเลยจ้ะพี่น้อง หม้อนี้ปริมาตร ห้า ลิตรนะคะ อ้าว ล้างมือสะอาดเรียบร้อยก่อนทำกับข้าวกินทุกครั้ง ขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะคะ ทำกินเอง ทำทานเองที่บ้าน นะคะ ค่ะ อ่ะ เทใส่เลยค่ะ เทใส่เลย ก็น่าจะพอดีเนาะ เต็ม เรียกถาดหรือโถหรือ อ่างชามพลาสติกสำหรับผสมนะคะ ก็เต็มพอดีแล้วก็เต็มหม้อพอดีเลยค่ะ ก็ประมาณประมาณนี้นะคะ ได้อยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแอปเปิลเขาจะยุบลงหน่อยนึงจ้ะ นี่เนาะเขาหั่นแล้วเขาก็จะออกสีน้ำตาลหน่อยนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าแอปเปิลเดี๋ยวเราก็จะกวนเขาแล้วนะคะ เราไม่ได้แช่น้ำเกลือนะคะ จ้ะ เปิดเตาค่ะ ใช้ไฟแรงสุดนะคะ ครั้งแรก แล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้น้ำมันมี ร่องก้นหม้อจ้ะพี่น้องมันจะได้บ่ไหม้ถึงแอปเปิลจะมีน้ำแต่ช่วงแรกเขาจะยังไม่ ยังไม่กลั่นตัวกลั่นน้ำออกมานะคะ ปิดฝาหม้อไว้สักพักค่ะ พอเขาเริ่มเดือดแล้วเราค่อยมาคนนะคะ จ้าตอนนี้ แอปเปิลเฮาก็เริ่มเดือดแน่ละจ้ะฟังจากเสียงเนาะค่ะเนาะจ้ะเฮาก็จะค้นเขาค่ะ ค้นให้ทั่วหม้อเลยจ้า คนเลย คนจาก ตูดก้นหม้อขึ้นมาเลยค่ะ สลับขึ้นมาเลย นี่นะคะ จะค้นให้ทั่วก่อนจ้ะนานเขาเริ่มจะ น้ำเขาเริ่มจะออกมานิดนึงทั้งจากตัวแอปเปิลเอง แล้วก็จากน้ำที่เราเติมลงไปนะคะ หนึ่งกระบอกเดซิลิตรหรือสองกระบอกเดซิลิตรได้จ้ะพี่น้อง ตอนแรกเขาจะ เติมนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไหม้ตูดไหม้ก้นหม้อเอาค่ะนะคะ ตอนนี้ก็ยังใช้ไฟแรงอยู่นะคะ แล้วก็ อีกสักหน่อยเราจะเริ่มหรี่ไฟลงมาเป็นไฟกลางค่ะ เห็ดแย้มอันนี้ต้องต้องเบิ่งตลอดเวลาค่ะพี่น้องห้ามไปไกลนะคะ ต้องคอยดูตลอด อ่า ปิดไว้อีกสักพักค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกค่ะ นี่คือ รอบสองนะจ๊ะ คันแอปเปิลเข้าลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เริ่มหรี่ไฟลงได้เลยค่ะ เอาลงเป็นไฟกลางค่ะ นะคะจ้ะ แล้วเราก็กวนกวนหรือคนคนเขาให้ทั่วหม้อเลยค่ะ ทั่วถึงก้นหม้อเลยนะคะ ตอนนี้คือเริ่มใช้ไฟกลางแล้วนะคะ ไม่งั้นแอปเปิลจะเริ่มไหม้ก่อนสุกหรือก่อนที่เขาจะละเอียดเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราจะคนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ กวนแบบนี้ตลอดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะนะคะ เดี๋ยวสักพักมาดูกันค่ะ เรากวนไปได้สักพักแอปเปิลก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะจ๊ะ ต้องระวังนะคะ แอปเปิลเขาจะกระเด็นค่ะ โดนมือโดน ร่างกายเราได้นะคะ ต้องคอยระวังนะคะ คือประมาณนี้เราก็จะ หรี่ไฟลงให้เป็นไฟต่ำที่สุดเลยนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะเริ่มใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ ถ้าใครชอบหวานมากก็ใส่ มากได้แต่ปริมาณที่เหมาะก็คือประมาณสามเดซิลิตรค่ะ หรือจะลดลงมาตามขนาดตามความชอบเลยค่ะ เราจะใช้สามเดซิลิตรค่ะวันนี้กับแอปเปิลห้าลิตรนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็กวนเขาให้เข้ากันดีเลยค่ะ คนเขาให้เข้ากันดีเลย ต้องระวังเป็นอย่างมากแอปเปิลเขาจะเหนียวแล้วก็ร้อนมากๆนะคะ ช่วงเรากวนต้องคอยระวัง อันนี้ คือแนะนำเลยนะคะ สามารถที่จะ กระเด็นใส่มือใส่แขนหรือร่างกายแม้กระทั่งดวงตาเป็นอันตรายได้ค่ะ นะคะ คือประมาณนี้นะคะ เราก็จะกวนไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ใช้ไฟต่ำสุดอย่างที่บอกค่ะ นี่นะคะ กวนสักพักค่ะ ค่ะ เมื่อเรากวนมาได้สักพักก็จะได้แบบนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ที่บ้านเราก็จะไม่ชอบละเอียดมากนะคะ เราก็จะมีจะมองดูว่าจะเห็นเป็นยังมีชิ้นแอปเปิล เหลือนิดหน่อยนะคะ ก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ คือเราชอบที่จะมีชิ้นแอปเปิลหน่อยนึงเนาะ จะได้เคี้ยวด้วยเนาะเวลาทาน ก็ เสร็จเรียบร้อยพร้อมพร้อมรับประทานแล้วค่ะ ภาษาสวีดิชเรียก äppelmos นะคะ เราก็เรียกแอปเปิลกวน กวนแอปเปิล แอปเปิลแยม หรือแยมแอปเปิลได้หมดเลยค่ะ เราก็จะปิดไฟแล้วก็ ปล่อยให้หม้อเขาเย็นสักพักนะคะ ไม่ต้องเย็นมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการจัดเก็บเลยค่ะ ค่ะ ก็มาถึงภาชนะที่ใช้บรรจุนะคะ ก็จะมีหลายรูปแบบค่ะ ตามสะดวกเลยนะคะ เราก็จะมี อาหารกระป๋องที่เป็นขวดโหลที่ทานเสร็จเรียบร้อย เราสามารถล้างเก็บไว้ใช้ได้ค่ะนะคะ แล้วก็จะเป็นขวดโหลที่มีล็อกแบบนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็อาหารกระป๋องขวดโหลที่เราเก็บล้างเก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือใครสะดวกที่บ้านมีขวดโหลที่แบบสุญญากาศแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ มีขายตาม ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ ที่เมืองไทยก็จะมีที่อีเกียเนาะ หรือก็บิ๊กซีโลตัส หรือตาม ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปค่ะ ไม่สะดวกก็แบบนี้ดีที่สุดค่ะนะคะ ขวดโหลที่เราซื้ออาหารมารับประทานแล้วก็เก็บไว้ค่ะนะคะ ประหยัดที่สุดค่ะ เราก็จะต้มน้ำร้อนนะคะ ด้วยกาต้มน้ำหรือหม้อต้มน้ำได้ได้หมดเลยค่ะ ตามสะดวกค่ะ แล้วเราก็จะเทราดขวดโหลที่เราจะใช้ บรรจุแอปเปิลกวน ของเรานะคะ หรือแยมแอปเปิลที่เราเรียกเนาะ แล้วแต่สะดวกเรียกเลยค่ะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคค่ะ เพราะว่าขวดโหล ที่เราล้างแล้วก็ปล่อยปล่อยให้เขาแห้งแล้วก็เก็บไว้เป็น ระยะเวลาเขาก็จะมีอาจจะมีเชื้อโรคนะคะ แล้วก็จะเป็นการที่เราจะทำให้ แอปเปิลเราสามารถเก็บไว้ได้นานค่ะนะคะ นี่คือเคล็ดลับเลยนะคะ คือน้ำร้อนที่ต้มเสร็จเรียบร้อยนะคะ แต่ก็ไม่ต้องร้อนมากนะคะ เดี๋ยวขวดโหลเราจะแตกได้ค่ะ นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เราก็จะเทน้ำร้อนที่ราดแช่ไว้สักประมาณหนึ่งนาทีนะคะ ทิ้งให้หมดเลยค่ะนะคะ เตรียมพร้อมให้เรียบร้อยที่จะ บรรจุ แยมแอปเปิลลงไปนะคะ ค่ะ เททิ้งให้หมดเลยค่ะ ให้สะเด็ดน้ำเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปให้หมด เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการบรรจุเลยค่ะ ค่ะ มาถึงขั้นตอนการบรรจุหรือเก็บ ใน ขวดโหลนะคะ หรือขวดสุญญากาศค่ะ ขวดที่เราเพิ่งจะราดเทน้ำร้อนก็ยังร้อนอยู่นะคะ สามารถใส่ถุงมือได้ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะบรรจุให้เต็มขวดโหลเลยค่ะ ตักใส่ในขวดโหลเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ตักใส่เพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ ก็ประมาณที่เราจะสามารถ ล็อกเก็บได้ พอดีค่ะ นี่นะคะ ก็จะแบบนี้ค่ะ เราก็จะสามารถที่จะล็อกเก็บ เรียบร้อยหนึ่งกระปุกค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตทำให้หมดก่อน เดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้กี่กระปุกนะคะ ค่ะ ทั้งหมดก็ได้หกกระปุกกลางนะคะ แล้วก็หนึ่งกระปุกเล็กค่ะ หรือขวดโหลเนาะ นะคะ ทั้งหมดค่ะ เรียบร้อย นะคะ นี่ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจให้ฟรูชิลีและลูกๆ ได้ทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยค่ะ นะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ